รู้หรือไม่โฮมุระน่ะยังเชื่อใจในพวกพ้องทุกคนเลยนะคะ detail เล็กๆที่ถูกตัดออกไปนะคะทำให้มุมมองที่ทุกคนมีต่อโฮมุระเนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ ด้วยความที่โฮมุระเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเป็นคนเย็นชาอยู่แล้วล่ะ ตั้งใจที่จะปล่อยวางทุกอย่างแต่ฉากนี้นะคะเป็นฉากใน อี พี สิบเอ็ด นั่นเอง เป็นฉากที่มารรับใช้ของ Walpurgis Night นะคะ เขากำลังจะโจมตีโฮมุระ แต่ทีนี้ในขณะที่โฮมุระเนี่ยกำลังจะทำการโจมตีโต้กลับ กลายเป็นว่า เอ๊ะทำไมข้อมือถึงมีโซ่ที่เป็นอาวุธคล้ายของซากุระเคียวโกะ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็น เอ๊ะ ทำไมอีกคนหนึ่งถึงมีผ้าคลุมมีดาบเหมือนกับมิกิซายากะเลย แล้วปิดท้ายด้วยแจ็คพอตนะคะ มารรับใช้ตัวสุดท้ายแปลงร่างเป็นคุณมามิค่ะ แล้วก็ยิงปืนมาที่อกของโฮมุระนั่นเอง แล้วใน movie สามนะคะ ก่อนที่โฮมุระจะกลายเป็นแม่มดเต็มตัวเนี่ย โฮมุระได้พูดกับคิวเบไว้ว่าที่นี่น่ะ มีทั้งซากุระเคียวโกะและโทโมเอะมามิ ฉันน่ะเชื่อใจพวกเขาทั้งสองคน